ถึงเวลารวมใจร่วมถวายความอาลัยแด่พ่อหลวง ขอเชิญพสกนิกรชาวทุ่งสง ร่วมน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบหกนาฬิกา ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช สวมเสื้อดำพร้อมเทียนหนึ่งเล่ม ร่วมส่งแสงสว่างกลางใจ ถวายความอาลัยแด่พ่อของพสกนิกรชาวไทยในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วพ่อก็จากลูกไป จากไป ไม่เอ่ยคำลา แม้ ทำใจเอาไว้ล่วงหน้า ถึง เวลา กลั้นน้ำตาไม่ไหว